โอ้โห
ทำไมอ่ะ
จะไปหยิบถุงเท้า
เป็นลมล้มทั้งยืน
โอ้โห
โอ้โห
วางแผนได้ดีมากและทิ้งจังหวะออกมากับการเสียบเสิร์ฟวางแผนดีดีมาก
วางแผนดี วางแผนดี เยี่ยมเลยเมื่อกี้ตัวตั้งเท่าไหร่
สุดยอด มีปัญหาเรื่องอะไรครับ
แล้วแล้วทีมของดิฉันนะคะเตี้ยสั้นทั้งคู่เลย
นั่นน่ะสิ โอ้ย
ก็ไม่กลัวนะ ชอบชอบ
จับเฉยเลย
จับใจอ่ะ นี่น้องมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงหนีไปไหนเนี่ยแล้วดูน้ำพึ่งอ่ะอุ้มเฉยเลยอ่ะ
นี่ดูดิ
ฮะ น้อง ไปไหน
โอ้ตัวเบลอเลย
กบ กบใส่ทาน
ตัวใหญ่มากเลยตัวอย่างลูกหมา
วางไม้ วางไม้
อ้วนเลย เนาะ
วางมา
เออดูดิผู้ชายก็กลัวผู้หญิงไม่กลัวเลยอ่ะ อ่า อ่ะน้ำผึ้งจูงออกมาแล้ว เขาไม่กลัวแล้วอ่ะโอโอโอไม่เป็นไรนะ
อะไรกลัวกบตัวใหญ่กว่า
เออ
เออนะ
กบตั้งเยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคู่ต่อไปเนี่ยตุ๊กกี้ กับน้ำผึ้งใช่ไหม
อ่า
เอาเอาสูตรสูตรผู้ชายให้กันเนี่ยดึงเกงอ่ะ ถึงถึงถึงดึงเกงก็ถึง
หนูมัดไว้แน่นหนาพี่ลองดึงสิ
เอาเอาจริงนะ
อ้าวพี่ตั๊กขายเวลาก่อน
เอาเอาไปโอ้โหเวลา
ขายเวลาก่อนทีมสีแดงเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้สองนาทีสามสิบแปดเป็นตัวตั้งใช่ไหมทีมนี้ทำได้หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที
โอ้โหนำแล้วนำ แล้ว
เอาละสิเอาละสิเวลาดีด้วย
ตอนนี้คุณเพชรนำแล้วนะครับมาเหลือหญิงสาวน้ำผึ้ง
โอ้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 
สองคนด้วยสั้นด้วยโอ้โหผู้หญิงด้วยมาวางแผนยังไงหญิงสาว
ผู้หญิงซะด้วยสิทำไงดีเนี่ย
วางแผนคือเราจะไม่ปฏิบัติตามผู้ชายเขาทำกันค่ะ
เหรอ
เราจะฉายเดี่ยวกันค่ะ
โอ้โห
ปฏิบัติน้อยแต่ได้เยอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห ลองดูจะทำยังไงครับสามดอกหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดให้น้อยกว่าให้ได้
ค่ะ
คุณหม่ำทำอะไรครับ
โอ้ย
จังหวะดีมาก
นั่งไปไหนมันก็น่าจะคิดได้แล้วอะ
ลองก่อนลองก่อน
มาขึ้นขึ้นขึ้นทุกอย่างพร้อมตกลงไม่เอาเชือกใช่ไหมวางแผนเอาเองนะพร้อมไหมคุณเพิ่ม พร้อมนะ พร้อม จับเวลาไปเอาละครับไป
ใครผลักมามา
ขวางอยู่นั่นแหละ ก็ทำงานเนี่ยเขาบังบังอยู่นั่นแหละเขาเล่นเล่นเนี่ยไม่ได้เซฟไม่ได้ดูอะไรเขาเลย
โอ้
ไม่ได้ผลักถีบ ถีบไม่ได้ผลัก
ใช้เวลาไปเท่าไหร่ได้ดีไหมเพราะว่าสามดอกเนี่ยโหวางแผนใหม่นะฮะใช้สไลด์ลื่นอย่างเดียวเลย
ถือว่าเร็วถือว่าเร็วนี่ อย่าดูถูกผู้หญิง
โอ้โห
ทำไปหนึ่งนาทีสิบสามวินาที
โอ้